เอาแล้วนะคะ สวัสดีทุกคนนะจ๊ะในวันนี้ เราก็จะมาเป็นแมงมุมตัวน้อยนะคะ โอ้โห นี่เลย เราจะต้องกินชาวบ้านฆ่าให้ตายเรียบร้อย แล้วเราก็จะพันศพมาขึ้นมาบนหลังนะคะ นี่เรียบร้อย โอเค ตรงนี้คือที่เก็บศพอย่างนั้นหรอ ใช่ด้วย เอาละไอ้เจ้ามนุษย์โง่ เจ้าอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ ตรงนี้คืออะไรอ่ะ เราจะมาดูกัน เราสามารถฟักไข่ได้ด้วยนะคะ นี่คือลูกของเราเบบีฉันจะเฝ้าดูลูกฉันเติบโต อะไรเนี่ย เฮ้ย นี่มันชาวนานี่ โอ้โห มันถือเสียมมาด้วยนะคะ มันจะมาทำร้ายลูกฉันแน่นอน ฉันจะทำการพันแล้วก็เอาขึ้นหลังมานะคะ แล้วทำไงต่อ ลูกเราฟักออกมาแล้ว โอ้ยแม่จ๋า หนูขอกินคนหน่อยนะคะ โอ้โห ตอนนี้ลูกเรานะคะกำลังกินศพอยู่เหลือแต่โครงกระดูก ตอนนี้ลูกเราโตแล้วนะคะ โอ้โห ลูกเราโตไวมาก เอาละเจ้าลูกน้อย มาช่วยแม่หาอาหารหน่อยเร็ว ตามแม่มาสิ ตอนนี้แกทำอะไรอยู่ สวัสดีงำแม่งเลยละกันนี่ <laughs> โหดแท้นะคะ โอ้โห ตอนนี้ลูกเราเดินงงอยู่ ลูกเราเดินงงนะคะ ไม่ช่วยเราหาอาหารเลย ไม่มีประโยชน์เลยไส้ลูกคนนี้นี่ เอาละลูกฉันหายไปไหนแล้ว ลูกจ๋าอยู่ไหน โอ้ ตอนนี้ลูกฉันกำลังจะตายแล้ว เราจะต้องช่วยลูกเราก่อนนะคะ โอ้ตายแล้วไอ้นี่มันถือคบไฟมา มันจะเผาลูกฉันทั้งเป็นอย่างนั้นเหรอ ฉันบอกเลยนะ ฉันไม่ยอมเฮ้ยนี่อะไรวะเนี่ย โอ้ มันมีปากยักษ์ขึ้นมาด้วยนะคะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เอ็งเข้ามาในบ้านข้าได้ยังไง นี่ตายไปซะ นี่นะคะ เราเอาศพมาวางไว้ตรงนี้ใช่ไหม โอ้โห กลายเป็นอาหารนะคะเนี่ย โอ้ เมื่อเรากินเยอะๆ เราก็จะอัปเกรดได้ อันนี้อะไร อัปเกรดประสิทธิภาพนะคะ นี่เลย อัปเกรดไปเลยนะคะ ตอนนี้เนื้อคือเงินงั้นเหรอ เกมนี้นะคะ เนื้อคือเงิน โอเค เฮ้ย มีคนมาบุกรุกบ้านเรา เฮ้ย มันมาฆ่าลูกเราอีกแล้ว นี่ ช่วยลูกหน่อย นี่แน่ลูกจ๋า เข้าไปในบ้านก่อนไหม ดูเหมือนว่าเองจะไม่ไหวนะเนี่ย <laughs> เฮ้ย มันมีคนมาบุกรุกบ้านเรานะคะ นี่เลยฆ่ามัน นี่จัดการมัน โอ้โห ตอนนี้ลูกฉันกำลังจะตาย ฉันช่วยลูกฉันก่อน ลูกฉันเป็นภาระมากเลยนะเนี่ย โอเค เรามาทำการฟักไข่อีกนะคะ เราจะต้องสร้างกองทัพแมงมุมให้เยอะที่สุดนะจ๊ะ นี่เลย ใช้เวลา 60 วินะคะ เราเอาศพไปเก็บก่อน แฝนก่อนหนองแหน่งตรงนี้ เฟิร์บเรียบร้อย เฮ้ย แต่ว่าตรงนี้มันก็สามารถเอามาแลกเป็นเนื้อได้นะคะ เฮ้ย มันบุกรุกบ้านเรานะคะ เราจะไม่ยอมเด็ดขาด นี่เรียบร้อยทำการพันนะคะ ให้เป็นมอมมี่ โอเค เฮ้ย มันโห มันเข้ามาตัดไม้บ้านเราได้ยังไง โอ้ my god โอ้ ดูบนต้นไม้นั่นดิ มีคนตายอยู่บนต้นไม้ด้วยนะคะนั่นน่ะ โอ้โห ขึ้นสงสัยจะลงมาไม่ได้อดอาหารตายนะคะ โอ้โห ตายอย่างอนาถโง่จริงๆ เราทำการแลกเนื้อเชิบนี้เฮ้ยเดี๋ยวก่อน มันจะมาเผาลูกฉันได้ยังไง ฉันไม่ยอมนะคะ บอกเลย อะไรเนี่ย เราสามารถโอ้วิวัฒนาการนะคะ เป็นแมงมุมเรดนั่นเองนะจ๊ะนี่เลย นี่เรากินเนื้อนะคะเฟิบเรียบร้อย ดูเหมือนว่าข้างหน้าจะมีเฮ้ยแต่ก่อนตรงนี้คืออะไรวะ เรามาสำรวจก่อนนะคะ ทำการสร้างนะจ๊ะ อาจจะสร้างอาณาเขตของเราหรือเปล่า อ๋อใช่ด้วยนะคะ เราจะทำให้ คนไม่สามารถเข้าบ้านเราได้ เราจะทำการสร้างอาณาเขตของเรานะคะ ไม่ให้คนเข้ามา เฮ้ยเดี๋ยวก่อนโอเค ลูกฉันเก่งมาก เราจะทำการเก็บศพนะคะ สร้างอาณาเขตของเราก่อน นี่ลูกฉันไปเอาถังขยะมางั้นเหรอเนี่ย โอ้โห <laughs> สงสัยกลัวบ้านจะรกนะคะ เลยไปเอาถังขยะมา เฮ้ยแต่ก่อนไอ้นี่มันถือจอบมาฟันลูกฉัน โอ้ไม่ลูกฉันกำลังจะตายแล้ว โอ้โห ลูกฉันตายแล้ว ไม่นะ ลูก เดี๋ยวแม่จะแก้แค้นให้ลูกเอง ลูกไม่ต้องกลัว โอ้โห ตายอย่างไม่สงบ ศพไม่เสงี่ยม นี่มาเลยมึงฆ่าลูกกูอย่างนั้นเหรอ นี่ตายซะเรียบร้อย ตอนนี้ศพเราเต็มหลังเลยนะคะ เราจะไปทำการไปแลกเป็นเนื้อนะฮะ นี่เลย เอาให้ไอ้เจ้าปากยักษ์นี่กิน โอ้โห ได้เนื้อมาเยอะเลยนะคะเนี่ย โอ้ my gosh โอ้ เฮ้ย นี่อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก่อน เปิ๊บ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 เฮ้ยนี่ก่อนฆ่าไอ้นี่ก่อน มันเกะกะสิ้นดีเลยจริงๆ ฉันจะทำธุรกิจนี้ นี่คืออะไร อ๋อ สามารถฟักไข่ไปได้เพิ่มนะคะ โอเค จริงๆ พี่จะต้องฟักไข่ให้มันเยอะกว่านี้นะคะ ฟักไข่เลย นี่เรียบร้อย ก่อนเอาไอ้นี่มาใส่เนี่ย โอ้ยเดี๋ยวก่อนมันถือคบเพลิงมา ไอ้ตัวคบเพลิงนี่มันน่ากลัวจริงๆเลย เราจะต้องจัดการมันก่อนเลยนะคะ โอ้โห มันเกินไปละ มันเข้าบ้านกันแบบว่าเดินสบายใจเฉิบนะฮะ มันเดินกันสบายใจเกินไปแล้ว เราสร้างอาณาเขตก่อนนะคะ ซ่อมประตูบ้านก่อน โอเค เราเอาอาหารแฝงไว้ให้ลูกๆเรากินก่อนนะคะ เดี๋ยวลูกๆเราจะอด นี่ ตอนนี้ลูกฉันฟักมาแล้ว ทำการฟักอีกรอบหนึ่งนะคะ โอเค เฮ้ย มันเดินมา2ตัวแล้ว นี่ เฮ้ย อะไรอ่ะ นี่คือหมู่บ้านใหม่งั้นหรอ ได้เลย เดี๋ยวฉันจะมาจัดการพวกแกเอง เราไปเยี่ยมชมกันสักหน่อยนะคะ โอเค เฮ้ย มันมาเผาประตูบ้านฉันได้ยังไงกัน นี่ ฉันไม่ยอมหรอกนะ นี่เลย เฮ้ย พวกแกจะต้องตายนะคะเนี่ย โอ้โห มาเลย หมู่บ้านใหม่งั้นหรอ โห คนเต็มเลยนะคะเนี่ย เสร็จพี่ ไอ้น้อง พี่ไม่กลัวหรอก นี่ จัดการเลย เปิ๊บเปิ๊บ นี่ ต่อให้แกมีมีด มีเสียมอะไร ฉันก็ไม่กลัว เฮ้ย เดี๋ยวก่อน จะตายเหมือนกันนะ ทำเป็นเล่นไป ทำเป็นเล่นไป จะตายเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห ตอนนี้ทั้งหมู่บ้านได้ตายไปหมดแล้วนะคะ นี่เหลืออีกนี่ตัวหนึ่ง เฟิบ นี่ เฮ้ยเนี่ย จะหนีไปไหนจ๊ะ เฟิบ เฟิบนี่เราจะมาทำการยึดเมืองยึดบ้านของเรานะคะโอเคเฮ้ยในเต็นท์เนี่ยมันมีคนอยู่นะคะเนี่ยโอ้โหเติบทำลายบ้านทำลายบ้านตอนนี้บ้านกำลังจะพังแล้วนะคะเตรียมใจไว้เลยนี่โอ้โหของเต็มเลยนะคะเนี่ยโอ้ my god โอ้โคตรคุ้มค่าที่เราจะเสี่ยงชีวิตไปเฮ้ยเดี๋ยวก่อนบ้านของฉันโอ้โหมันเผาประตูบ้านฉันเฮ้ยลูกฉันจะตายแล้วนี่แน่ตายซะแกจะมาทำลูกฉันได้ยังไงโอเคพันมอมมี่ละเรียบร้อยเฟิบไอ้สองคนนี้มันเดินมาแบบว่าไม่สนใจอะไรเลยไม่คิดว่าจะโดนแมงมุมขย้ำมั่งหรือยังไงฮะเดินมาแบบไม่รู้ตามาตาเรือว่านี่มันคือบ้านของใครนะจ๊ะโอเคเฮ้ยดูเหมือนว่าจะมีหมู่บ้านตรงนี้อยู่นะคะโอเคเรามาจัดการมาเลยนะคะเนี่ยโอ้โหขุมสมบัติชั้นดี ดูเหมือนว่าตัวคบเพลิงนี่เยอะมากเลยนะเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวไอ้ตัวนี้มันตุยตูดฉันทำไมฮะแกไม่คิดจะหนีบ้างหรือไงเฮ้ยเดี๋ยวก่อนจะตายแล้วนะทำไปเล่นไปโอ้ my god เพิ่มเลือดก่อนค่ะจังหวะนี้เรียบร้อยเฮ้ยในบ้านมันมีอยู่ตัวหนึ่งปะวะโอเคเฮ้ยนี่ไงตรงนี้มันถือเสียมอยู่จัดการมันนะคะ โอเคทำลายบ้านมันแล้วเราจะเอาของมานะคะนี่เฟิบโอ้โหกระตุยกระจายได้ของเพียบเฮ้ยเดี๋ยวก่อนไกลไล่อีกแล้วโอ้โหกลายเป็นแมงมุมสีม่วงเลยคนนี้โคตรเท่เลยนะคะเนี่ยดูทรงพลังสุดๆนี่อะไรอ่ะปลดล็อกอาณาเขตใหม่อย่างนั้นหรอโอเคเดี๋ยวเราจะมาทำการเก็บศพพวกนี้กันก่อนนะคะเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวก่อนพี่ไม่ได้อัปเกรดเลยอันเนี้ยเนี่ยอะไรวะเนี่ยอ๋อสามารถเก็บศพได้มากขึ้นโอเคเรียบร้อยอัปเกรดไปนะคะโอเคเรามาจัดการกับหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะโอ้โหดูเหมือนว่าหมู่บ้านนี้จะมีปืนด้วยนะเนี่ยไม่ธรรมดามันอัปเกรดใหม่เหมือนอัปเกรดนะคะนี่โอ้โหแล้วก่อนตัวเขาเพลิงฉันจะตายแล้วแต่ฉันไม่ยอมแพ้นะจ๊ะ นี่ตายไปซะเรียบร้อยโอ้โหนี่เลยทำการทำลายบ้านมันตอนนี้บ้านมันก็แน่นหน้าอยู่เด้อพูดเหน่อเฉยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันมีคนแอบฆ่าฉันอยู่โอ้โหตายนอนตายยิ่งแดงๆเลยเอาแล้วนะคะตอนนี้เราโดนบุกรุกบ้านแบบกระหน่ำเลยนะคะเนี่ยโอ้โหชีวิตมันน่าเศร้า เราจะต้อง เฮ้ยตอนนี้ลูกฉันตายหมดแล้วโอเคเราทำการฟักไข่กันก่อนนะคะโอ้โหลูกของฉันน่าสงสารจริงๆเลยคลอดไปเลยทำการคลอดฟักไข่เฝ้าดูฟูฟับเฮ้ยแต่ว่าอาหารไม่มีเลยนะคะตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปแก้แค้นให้กับลูกๆของเรานะคะแล้วเมื่อกี้เราก็โดนฆ่าตายไปเราจะไปแก้แค้นอย่างแน่นอนเราจะไม่ยอมแพ้นะคะนี่แฝงเอาไว้ก่อนนะคะลูกๆเราจะได้มีเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยมันบุกรุกเกินไปแล้วมันถือปืนลูกซองมาเลยอะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนโอ้โหอันนี้มันเกินไปแล้วอันนี้มันเกินไปนะมึงฮะมันเกินไปจริงๆนี่ฉันจะอาละวาดให้ถึงที่สุดนี่ไงตรงนี้โอ้โหตรงนี้มันมีหมู่บ้านเกิดใหม่อีกแล้วนะคะเราจะไม่ยอมแพ้รอบที่แล้วเราโดนตุ๋ยโดยไม่รู้ตัวเราก็เลยแพ้นะคะนี่เลยจังหวะนี้จัดการมันเราจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาดโอ้โหเราจะตายแล้วว่าไอ้ตัวคบเพลิงนี่มันร้ายอยู่นะโอ้โหจะสู้ได้ไหมอีกนิดเดียวเองแล้วก่อนในบ้านนี้มันมีคนหรือเปล่าเราไปดูก่อนนะคะ ไม่มีคน ตอนนี้เราก็สามารถทำลายบ้านมันได้แบบสบายๆ แต่ตอนนี้เราจะตายแล้วว่าดิประเด็น โอ้โห เดี๋ยวก่อน มันมีคนถือเสียมมา ยังสู้ไหวหรือเปล่า ยังสู้ไหวไหม โอเค ไหวอยู่ เราต้องคอยดูนะคะว่ามันมีคนมาตุ๋ยเราหรือเปล่า นี่จัดการมัน โอ้ยดูเหมือนว่าลูกของเรา เฮ้ยลูกของเรามาช่วยเราแล้ว โอ้โห น่ารักจริงๆเลยลูก ตอนนี้ โอ้โห มันเหมือน เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเราไปช่วยลูกเราก่อนนะคะ เราไปช่วยลูกเราก่อน โอ้โห มันมากันเยอะมากเลย มันมากันเยอะมากเลยจริงๆ อ๋อ ตรงนี้มันใกล้หมู่บ้านนี่ มันเลยมีคนเยอะนะคะ อ๋อ นี่ไง มันเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะ ไม่ใช่หมู่บ้านใหญ่ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ลูกรัก จัดการมัน โอเค เรียบร้อย เราทำการตุ๋ยบ้านมันก่อนนะคะ อีกนิดเดียวก็จะพังแล้ว เรียบร้อย โอ้โห ได้เนื้อได้หัวกะโหลกมาเยอะมากเลย เรามีภารกิจอยู่ เราต้องพันศพให้ได้5ศพใช่ไหม เราเอาศพไปเก็บก่อนจังหวะนี้นะฮะ เอามาแลกเป็นเนื้อนะฮะ นี่เฟิร์บโอ้โห เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้แกต่อยฉันแล้วงั้นหรอนี่ เข้าบ้านคนอื่นแล้วยังมาทำร้ายเจ้าของบ้านอีกเอ้ย แบบนี้มันยอมบ่ได้เด้อ นี่เลยจัดการเฟิร์บเรียบร้อย เราสามารถกินคนพวกนี้เพื่อเอาเลือดได้ไหมเนี่ย อ๋อ ถ้าเราเข้ามาตรงนี้เราสามารถเพิ่มเลือดได้ อ๋อ เพิ่งรู้นะเนี่ย มันคล้ายๆเกม ROV เหมือนกันนะ กับถ่านมาเพิ่มเลือดเอ้ยคนละเกมกันเลย เอามาเชื่อมโยงกันได้ไงนี่ โอ้ยเดี๋ยวก่อนหมู่บ้านนี้ป่ะเนี่ยที่เราตาย เอ้ยไม่ใช่ หมู่บ้านนี้เราทำการฆ่าไปแล้ว โอ้โห จัดการตัวปืนลูกซองก่อนเลย ตัวนี้มันตุ๋ย ตัวนี้มันตุ๋ยนะฮะ นี่ไอคนนี้คือชาวบ้านน้อย แต่เราก็ไม่เว้นนะคะ ตรงนู้นมันเหมือนเป็นหมู่บ้านร้างหรือเปล่าวะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะฮะ เรากลับไปดูบ้านก่อนไหม ดูเหมือนว่าบ้านเราจะโดนบุกรุกมากมายเลยนะเนี่ย โอ้โห ตรงนี้มันมีโครงกระดูกวัวอยู่นะคะ โอ้โห my god อ้าว มีหมู่บ้านเกิดขึ้นมาใหม่ว่ะเฮ้ย ตอนนี้พี่ขอสารภาพว่าตอนนี้พี่จำทางกลับบ้านไม่ได้ โอ้โห ชีวิตกูจำทางกลับบ้านไม่ได้ โอ้โห งานเข้าแล้วงานนี้ เมื่อกี้เราเดิน โอ้ เดี๋ยวก่อน ยืนงงในดงปืน โอ้โห เอาละนะคะวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน โอ้โห ตอนนี้เราว้ากลับบ้านไม่ได้แล้ว โอเค วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อจัดการกับหมู่บ้านรอบๆ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนมันมีคนมาจัดการ โอ้โห มันถือฝ่านมาด้วย มาทำลายต้นไม้แถวบ้านฉันใช่ไหมฮะ นี่ อ๋อ ต้นไม้ยังดีอยู่ นี่คือต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ของเรานะคะ ซึ่งมีหัวกะโหลกบูชายัญอยู่ โอ้ยมึงมาเดินกันให้เออ